Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.
อ๋อนี่ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง GN Channel นะครับ วันนี้ผมน้องนัทคนเดิม
ผมตากล้องน้องนิวแสนดีครับ
ครับ วันนี้พาไปเล่นแอป TikTok นะครับ ไปดูแบบชิวๆอ่ะ ขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับ แบบชิว
หนูไม่ขออะไรมากนะ ขอแค่ขยัน
ได้ได้ได้พี่ชอบอ่ะ
ทำได้ไหมอ่ะ
เราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงมีรักยิ้มเราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงตลก <laughs> เราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงปัญญาอ่อนเราก็เป็นให้ได้ แต่ถ้าเธอชอบผู้หญิงแบบมันกูเป็นให้ไม่ได้ขอโทษนะคะ อีดอก
ต่ำกว่า52ขอร้อง อย่าโทรหา
เออพี่52พอดีน้อง
หมายถึงอายุนะ อะไรกันครับเนี่ย
ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
นายลองชักดูสิ
มาเลยได้เลย
ไม่มีอะไรเลยนอกจาก แล้วเธอจะชอบไหมนะ อย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหม
อยากโดนอะไรนะ
ได้ได้
เธอเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เขาเบื่อว่ะ
เบื่อก็หาอะไรทำดิ
เขาอยากอยู่คนเดียวอ่ะ
ถ้าอยากอยู่คนเดียวก็ไล่พ่อไล่แม่ออกจากบ้านไปดิ
เขาไม่อยากอยู่กับเธอแล้วอ่ะ
เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่
กูไม่เลิกก็ได้มั้ย
คม แต่ให้มิดนะจ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย
ไปไหน
แต่ก่อนที่จะให้ไปอ่ะ เราขอ เธออีกรอบให้สะใจ ให้มันสมกับที่เราเสียใจก่อน
ได้
นักเรียนคะถ้ากันเป็นแฟนส้ม แล้วส้มจะเป็นแฟนใครคะ
เป็นแฟนกันนะครับ
ถ้าได้เราเป็นแฟนเนี่ย เราอ้อนทั้งวันทั้งคืนเลย
ได้
ตัวเองเขาอยากอม เขาชอบอม อม
เกินไป
เราเป็นผู้หญิงที่อ้อน
นั่นเขาว่าเด็กกินน้ำท่อมเย็ดนานจริงปะฮะเด็กกินน้ำท่อมเย็ดนานจริงปะจริง เคยโดนเหรอ
ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ
หมา อีนั่นก็ชั่วเหมือนหมา ทางขาให้เขาเย็บ ไอเฮียนั่นก็อับปี เมียก็มีหาเย็บยังหมา
กินข้าวอร่อยดีแต่กินหีอร่อยกว่า
เฮ้ย
แต่รูหนูฟิตใจเย็นใจเย็น
เริ่มแรก 49 เริ่มก้าวร้าวก็52ใจมีอยากลอง54เริ่มเป็นกะหรี่ต้อง56
สวยจังครับ
มาเล่นรถไฟฉึกฉักฉึกฉักกัน
รถไฟเหี้ยอะไรมึงไหนเล่นยังไง
ก็ขึ้นคล่อมไงขึ้นคล่อมแล้วก็ฉึกฉักฉึกฉัก
มึงไปเอามาจากไหน
พี่แจ๊คเห็นพี่ซิ่วเล่นกับเพื่อนหน้าบ้านเมื่อคืนน่ะ
นี้ผมยาว อันนี้ผมสั้น
ยาวมาก
ส่วนอันนี้ผมโสดอะไรเนี่ย คนจนแล้วได้ยัง คอยบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ได้ทุกอย่าง ยกเว้นเงินทอง เขาบ่มีให้เธอหรอก แต่ว่าความจริงใจอะมีให้เธอมากกว่าเงินทองอีกนะ ความจริงใจของคนจนคือกันนะมันแบบบ่ต้องใส่เงินทองซื้อ ถ้าคบด้วยเงิน
แม่นแม่นแม่น
ไม่นาน
พูดตัวอา
อ่า
กัดปากแล้วพูดเสียงสูงๆ ลองดูกัน ลองพูดตัวอา
ทุกคนคือเรามีคำถาม แมวนี่เราต้องเลี้ยงนานขนาดไหนหรอ เราถึงจะผัดเผ็ดได้ <laughs> ดูหน้ามัน <laughs> ฉันไม่ผัดเกอะเธอหรอก
ไม่อยากปากแตกค่ะ แตกแตกค่ะปาก
อุ้ย
ไปโดนแค่จูบมาน่ะ
อยู่บ้านเลยไปกินข้าว
จูบบ้าอะไรอีก
เฮ้ย
ดู
พี่ขอโทษที่ไปเที่ยวเราวะ